เนื่องจากคุณชายอดัม หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรี ยุคล สูญเสียแฟนที่รักเมกี้ พลอยพิชชา พิภพวรชัย คนรักที่คบหากันกว่า 16 ปี ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบด้วยโรคมะเร็ง เมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2564 ที่ผ่านมา และตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลา 11 วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน วานนี้ วันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 โดยมีพิธีฌาปนกิจคุณเมกี้ พลอยพิชชา ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องร่วมโพสต์อาลัยจำนวนมาก ล่าสุดวันที่ 3 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 คุณชายอดัมได้เผยว่า กลับบ้านละครับ นางเข้าฝันคนเยอะเลยบอกว่าไม่อยากอยู่วัดอยากกลับบ้าน ตอนแรกที่ว่าจะฝากวัดไว้จนกว่าจะไปทะเลกัน พากลับมาบ้านแทน ก็ดีเลยครับ อยู่ความวุ่นวายที่บ้านกัน ช่วยตามหาเอกสารให้ด้วย